สวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา หยุดหรือเล่นสื่อชั่วคราวใน YouTube นะครับ เล่นหรือหยุดสื่อชั่วคราวใน YouTube นะครับ แล้วก็ ปรับแถบเลื่อนนะครับ ทุกคนครับ ปรับแถบเลื่อนของสื่อนะครับทุกคนครับผมก็จะทดสอบกันเลยครับ ผิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยผมทดสอบเฉยๆนะครับ ห้ามว่าผมนะฮะ
หน้าต่างแจ้งยุบแล้ว
YouTube Grammy Big.
รวมเพลงเพื่อชีวิตฮิตแห่งปีชุดที่
9.
แมงปอปีกปางฝนตกใน ยุบแล้ว แสดงแบบเต็มหน้า โปรแกรมเล่นวิดีโอแตะ2ครั้งย่อเล็กสุดย่อเล็กสุดปุ่ม ข้ามโฆษณา
GMM Grammy Playlist
วิธีทำไงครับ ก็แตะด้วย2นิ้วหนึ่งแตะด้วย2นิ้วครับ2ครั้งครับลองแตะครับโป๊ะโป๊ะ
ย่อเล็กสุดปุ่ม เลือกไว้
ผมก็วิธีการปรับแถบเลื่อนนะครับสามารถใช้กับวิดีโอก็ได้นะครับทุกคนครับ
แท็บคำบรรยายซ่อนปุ่ม กรอกเล่นวิดีกรอกไปวิดีโอถัดเล่นไปแล้วแสดงแบบเต็มหน้า0 นาที
TikTok.
0 นาที
ตรง0 นาทีนะครับผมก็ขออนุญาตแตะเล่นวิดีโอครับแล้วก็ลองเลื่อนดูฮะ เลื่อนขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็แตะสองนิ้วด้วย2ครั้งนะ ลองเลื่อนขึ้นครับ
พายุลมฝ
2 นาที
น
4 นาที
ทำ
6 นาที38 วินาที
ที่หน
8 นาที46 วินาที10 นาที53 วินาที13 นาที0 วินาที
ผมก็สามารถเลื่อนกลับได้นะครับเลื่อนลงครับ
10 นาที8 นาที46 วินาที6 นาที38 วินาที
กี่หน
4
ทำดี
2 นาที0 นาที
ฝากพา
นี่แหละครับคือการแบบ ใช้2นิ้วครับแตะ2ครั้งแล้วก็ ใช้1นิ้วปัดขึ้นปัดลงเพื่อปรับแถบเลื่อนนะครับแต่ก่อนฮะแล้วก็แต่ก่อนก็ปรับแบบตัวควบคุมการค้นหานะผมก็จะลองปรับแบบตัวควบคุมการค้นหาแบบ ปรับตัว ใช้ปุ่มวอลลุ่มนะครับทุกคนลองดูครับ
อยู่ลม
2 นาที
ยัง ทำดีกับความเฉยชานานเท่าไรที่
6 นาที 48 นาที
ทะเล
รู้สึกกับฉันยังไง
10 นาที
ฉันพร้อมจะฟังนานแล้ว
15 นาที10 วินาที17 นาที17 วินาที19 นาที25 21 นาที
อยากมี
23 นาที
ไม่ให้ ให้ในสิ่งที่
25 นาที
ก็ยังคนไม่มี
27 นาที 53 วินาที
เรือรัง
30 นาที 0 วินาที
สักนิด
32 นาที 7 วินาที 34 นาที 14 วินาที จาก 42 นาที 22 วินาที 36 นาที
อะไร
38 นาที 28 วินาที 40 นาที 36 วินาที จาก 42 42 นาที 22 วินาที จาก 42 นาที 22 วินาที แถบเลื่อน ย่อเล็กสุด ปุ่ม
เนี่ยผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ติดเรื่องสิทธิ์เองก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ขอโทษไปยังทีมงานเจ้าของช่องนู้นด้วยนะครับ ทุกคน ก็ขอโทษไปยังทีมงานเจ้าของช่องด้วยนะครับ สิ่งใดที่ผมทำไปก็แค่การทดสอบเฉยๆครับทุก เจ้าของช่องครับทุกคนครับ แล้วก็ฝากถึงสมาชิกผมด้วยนะครับ สมาชิกที่ติดตามช่องผมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เปิดเพลงที่เปิดเพลงที่ลิขสิทธิ์นะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ สวัสดีครับ